SME D Bank Kick Off สินเชื่อ SME Green Productivity วงเงิน 15,000 ล้านบาท ดอกเบี้ยต่ำ 3% ต่อปี คงที่ 3 ปีแรก วงเงินกู้สูงสุด 10 ล้านบาท ผ่อนนานถึง 10 ปี แถมปลอดชำระหนี้เงินต้น 12 เดือนแรก หวังยกระดับให้ SME ไทย เปลี่ยนผ่านสู่อุตสาหกรรมสีเขียว เข้าถึงแหล่งทุนกว่า 1,500 ราย สร้างเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจ 68,700 ล้านบาท
โครงการ SME Green Productivity ซึ่งเป็นโครงการสำคัญของกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับขับเคลื่อนโดยท่านรัฐมนตรีกระทรวงอุตสาหกรรม จนเราได้ รับนะครับอนุมัติจากครม.ในกรอบวงเงิน 15,000 ล้านบาท ที่จะเป็นกลไกสำคัญ เป็นเครื่องมือสำคัญในการช่วยเหลือ SME ใน สภาวะเช่นนี้ด้วย มีลักษณะโครงการที่พิเศษ นะครับโดยเป้าหมายสำคัญเนี่ยเราต้องการที่จะให้ SME เนี่ยปรับตัวเข้ากับสู่อุตสาหกรรมสีเขียว ซึ่งในอนาคตอันใกล้นี้จะกระทบ ในหลายๆมิติมากๆนะครับเพื่อจะให้ SME มองเห็นความสำคัญแล้วก็ลดต้นทุน ตรงนี้เราถึงพยายามที่จะขับเคลื่อนนะครับด้วยการทำงานร่วมกับภาคส่วนหลายภาคส่วนมากนะครับไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ ภาคเอกชน หน่วยงานพันธมิตรต่างๆ ที่เป็นผู้ที่ดูแล SME ครับกระจายข่าว นะครับสร้างกิจกรรมร่วมเพื่อจะเชิญชวน SME เข้ามาใช้สินเชื่อโครงการ SME Productivity
ห้างหุ้นส่วนจำกัดน้ำตาลมะพร้าวรื่นทวีทรัพย์ดำเนินธุรกิจผลิตน้ำตาลมะพร้าวมายาวนานกว่า 30 ปี เริ่มต้นจากการผลิตแบบภูมิปัญญาท้องถิ่น 200 กิโลกรัมต่อวัน จำหน่ายในพื้นที่จังหวัดสมุทรสงคราม ปัจจุบันขยายกำลังผลิตได้มากกว่า 30 ตันต่อวันค่ะ ขณะเดียวกันก็พบว่าปัญหาโลกร้อนส่งผลกระทบต่อกำลังผลิต จึงต้องการพัฒนาระบบการผลิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้น
น้ำตาลมะพร้าวเนี่ยมันก็ผลิตมาจาก เป็นสินค้าธรรมชาตินะครับ ถ้าธรรมชาติไม่ดี ก็จะทำให้วัตถุดิบของเราเนี่ยมีปัญหาครับ อย่าง เมื่อช่วง 2-3 ปีที่แล้วเนี่ยมีปัญหาเรื่องโลกร้อนนะครับ ก็ทำให้มีผลกระทบกับตัวน้ำตาลมะพร้าวของเรานะครับ วัตถุดิบเราขาดแคลน ครับผมเนื่องจากน้ำตาลมะพร้าวเนี่ยไม่สามารถเก็บผลผลิตได้ เขาไม่ออกน้ำตาลไม่ออก แล้วก็การโตของมะพร้าวเนี่ยช้าลง ที่เรามองก็คือเรื่องของโซลาร์เซลล์น่าจะลดมลพิษตรงนี้ได้เยอะพอสมควร แล้วก็อย่างที่สองก็คือเครื่องจักรที่ช่วยลดในเรื่องของไอเสียนะครับ แล้วก็คาร์บอนต่างๆ
SME D Bank ต้องการส่งเสริมให้ SME เปลี่ยนผ่านธุรกิจสู่อุตสาหกรรมสีเขียว จึงต้องใช้ความรู้ควบคู่เงินทุน เพื่อปรับเปลี่ยนระบบ อุปกรณ์ นวัตกรรม หรือเทคโนโลยี ผ่านความร่วมมือกับหน่วยงานพันธมิตร ทั้งภาครัฐและเอกชน 11 แห่ง เช่น บสย.ช่วยค้ำประกันหนี้ การนิคมอุตสาหกรรม สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย หอการค้าไทย ร่วมกันยกระดับ SME ไทย
การที่จะได้หลักประกันหลัก หรือที่เราเรียกว่า หลักประกันที่เป็นที่ตั้งกิจการอะไรต่างๆ เหล่านี้มาเป็นหลักประกันในการให้สินเชื่อครั้งนี้คงเป็นไปได้ยาก ดังนั้นเราก็เลย ผ่อนปรนในเรื่องหลักประกันโดย ถ้าเป็นกลุ่มที่ปรับเปลี่ยนพลังงานอย่างเห็นในภาพได้ชัดเลยนะครับ ทันทีไม่ว่าจะเป็นกลุ่มลงทุนต่างๆเนี่ย เราสามารถที่จะใช้หลักประกันที่เรียกว่าบสย.ค้ำประกันได้ทั้งจำนวนเลยนะครับ ปกติเราจะให้ค้ำประกันในบางส่วน แต่อันนี้เราส่งเสริมเต็มที่เลยให้เต็มที่เลย เช่นวงเงินเราSME ต้องการจะเปลี่ยน พลังงานเป็นพลังงานสะอาดใช่ไหมครับ ถ้าต้องการวงเงินสูงสุดของโครงการนี้สูงสุดถึง 10 ล้านนะครับ เราให้ใช้ถึง 10 ล้านเลย ซึ่งโดยปกติก่อนหน้านี้ SME Bank เนี่ยให้สูงสุดก็ไม่เกิน 5 ล้าน นะครับให้ไม่เกิน 5 ล้าน แต่โครงการนี้มันเป็นการที่เราบอกว่าถ้า SME ต้องการที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปในทางที่จะได้ประโยชน์ เพิ่มความสามารถในการแข่งขัน ธนาคารยินดีที่จะเป็นเครื่องมือที่จะเข้าไปช่วยให้เขาเข้าถึงแหล่งทุนได้
การยกระดับเพิ่มผลิตภาพให้ SME ไทย ปูพรมความรู้คู่การพาเข้าถึงแหล่งทุน หนุน SME เปลี่ยนผ่านใช้พลังงานสะอาด และต่อยอดสู่อุตสาหกรรมสีเขียว เป็นหนึ่งในแนวทางการพัฒนาเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน เพื่อให้ SME ไทย ขยับเข้าไปยืนหยัดในตลาดโลก กลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านสบายใจผลิตสินค้าเกษตรแปรรูป มีกล้วยน้ำว้าเป็นวัตถุดิบหลัก ช่วงแรกทำกล้วยตากวางขายที่ตลาดน้ำอัมพวา แต่เจอปัญหาหลายอย่าง จึงต้องการนำนวัตกรรมเข้ามาช่วยยกระดับสินค้าแปรรูป แต่ก็มีข้อจำกัดทั้งเรื่องเงินทุนและความรู้ จึงได้ขอรับการสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆ เพื่อเติมทุนเติมความรู้ จนธุรกิจเติบโตแบบก้าวกระโดดได้ผลิตภัณฑ์กล้วยผงชงดื่มเป็นเจ้าแรกของประเทศ
เราเนี่ยได้กู้เงินจากธนาคาร SME มาต่อยอดในการทำธุรกิจนะครับบางส่วนในเรื่องของการทำซื้อเครื่องจักรในการเข้ามาแปรรูปเพื่อเพิ่มคุณภาพของตัวกล้วยนะครับแล้วก็จะมีหน่วยงานที่เป็นหน่วยงานของราชการนะครับแล้วก็หน่วยงานที่ทำเกี่ยวกับงานวิจัยเข้ามาร่วมกันในการทำงานก็ทำให้สินค้าเรามีคุณภาพ แล้วก็สามารถทำตลาดออกไปได้ การซื้อเครื่องจักรของเราเนี่ยเหตุผลเดียวเลยที่เราซื้อก็คือเพิ่มคุณภาพ แต่ว่าไม่ได้ไปเพิ่มแบบว่าไปลดจำนวนแรงงานหรือว่าแบบว่าไปทำให้คนในชุมชนที่เข้ามาช่วยเราทำงานเนี่ยเกิดปัญหา แต่ว่ามันกลับช่วยให้เราว่าทำงานได้ คุณภาพของตัวสินค้าดีขึ้น
กลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านสบายใจยังเชื่อมโยงธุรกิจกับแนวทาง BCG นำทุกส่วนของกล้วยน้ำว้าไปพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อเพิ่มมูลค่า
ทั้งหมดทั้งมวลเลยนะครับในการแปรรูปเรา จัดการเวสของเราโดยการทำปุ๋ยนะครับโดยเป็นปุ๋ยอินทรีย์จากเปลือกกล้วยนะครับ ปุ๋ยอินทรีย์จากเปลือกกล้วยเนี่ยก็คือเรากลับไปที่เกษตรกรนะครับให้เกษตรกรได้ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ในการปลูก วัตถุดิบมาส่งเราอีกทีหนึ่ง
เรียกว่ากล้วยน้ำว้าที่รับมาจากเกษตรกรเนี่ยสามารถนำไปแปรรูปได้ทุกอย่างเลยใช้ประโยชน์ได้ทุกอย่างไม่มีส่วนไหนทิ้งเลย
ใช่ครับ
หลังการแพร่ระบาดของโควิด -19 นักท่องเที่ยวทยอยกลับมาในพื้นที่สมุทรสงครามต่อเนื่องนะคะ ผู้ประกอบการโรงแรมที่พักพัฒนาปรับปรุงส่วนต่างๆ เพื่อรองรับ เช่นกระจิบ Bed and Breakfast ที่พักเล็กๆ ในโซนบางคนทีที่ไม่เหมือนใคร ด้วยสไตล์การตกแต่งแนว loft แวดล้อมด้วยสวนลิ้นจี่ ให้ความรู้สึกเงียบสงบใกล้ชิดกับธรรมชาติ ทั้งยังมีคาเฟ่สวยๆ เมนูเครื่องดื่มหลากหลาย ไว้รอต้อนรับผู้มาเยือนค่ะ
หลักๆก็จะเป็นในส่วนของเงินทุนครับที่ช่วยเข้ามาตั้งแต่วันแรกที่เราเริ่มตัดสินใจซื้อนะครับแล้วก็ ตลอดระยะเวลาตั้งแต่ช่วง ผมซื้อเมื่อช่วงปี 63 โดยประมาณทีนี้พอหลังจากนั้นมันมีช่วงโควิด เราก็พยายาม ที่จะเข้าไปคุยกับแบงค์เพื่อขอความช่วยเหลือ ซึ่งทาง ธนาคารก็ให้การช่วยเหลือเป็นอย่างดีมาตลอดนะครับ ก็คือมีการคุยเรื่องในส่วนของการชะลอหรือเงี้ยครับตามนโยบายเพราะฉะนั้นก็เราก็เลยได้รับการช่วยเหลือมาเป็นอย่างดี
การพัฒนาเติมทุนยั่งยืนคือหนึ่งในแนวทางเสริมแกร่งผู้ประกอบการไทยให้เติบโตต่อไปในระดับสากลนะคะ เรื่องง่ายๆ ใกล้ตัวแบบนี้ดีขึ้นเยอะนะคะสำหรับวันนี้ดิฉันเยาวลักษณ์โบราณมูลต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ